ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้พ่อพราหมณ์ในช่วงของบุญวัตถุมงคลก็มีพระเครื่องดีๆเป็นพระเครื่องพิเศษคอลเลกชันพิเศษ นะฮะมานำเสนอ นั่นก็คือ พญาเต่าเรือน นะฮะ พญาเต่าเรือน รุ่นพลิกชีวิตรวยทันใจ คือพญาเต่าเรือน รุ่นนี้เนี่ยเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นเดียวกันกับที่ท่านเจ้าคุณเทพวัดศรีแยกเจริญพร ได้สร้างถวายให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน เพื่อเข้ากรรมฐานในงานเข้ากรรมฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเมื่อปีหกสาม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ปีหกสาม ท่านเจ้าคุณเทพท่านก็ต้องการที่ปัจจัยไปบูรณะ ศาลา ท่านก็เลยขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนั้นได้เอา พญาเต่าเรือนรุ่นนี้ ได้เข้าพิธี ครับในงานกรรมฐานสามวันที่พระพุทธเจ้ายี่สิบเอ็ดพระองค์ได้พุทธาภิเษก นะนั่นเองนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษนะฮะ ปัจจัยผู้ที่บูชาไปก็ หลวงพ่อท่านเอาไปบูรณะศาลา ที่วัดศรีแยกเจริญพรนั่นเอง เป็นคอลเลกชันพิเศษซึ่งสร้างมาพิเศษก็มีหลายเนื้ออย่างที่ท่านเห็น รูปลักษณ์ที่สวยงามจริงๆพ่อพราหมณ์ก็ไม่ได้ไปบูชามาตั้งแต่รุ่นนั้นแต่เห็นแอดมินเพื่อน ใน Facebook ท่านเปิดให้ประมูล พ่อพราหมณ์ก็เลยประมูลประมูลมานะฮะแต่วันนี้ก็เลยเผื่อท่านใดสนใจที่อยากจะมีไว้ในครอบครองเพราะเป็นเอกลักษณ์พิเศษที่มีความสวยสดงดงามอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็น นะฮะอย่างด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นเนื้อทองอุไร นะฮะหน้ากากเงินนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเนื้ออะไรจำเนื้อไม่ได้นะฮะแต่เป็นลวดลายที่งดงามนะนะออกสีส้มหน้ากากเงินนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อธงชาติเนี่ยนี่จะเป็นแบบลงยานะฮะจะเป็นลงยาเนี่ยจะเป็นลงยาลายธงชาติอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หน้ากากทองนะมีแต่เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนี่เป็นพิมพ์เล็กอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เจ็ดองค์พิมพ์เล็กหนึ่งองค์ นะฮะเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะ อย่างที่ท่านเห็นนะ สวยสดงดงาม พุทธคุณนี่ถามว่าเด่นในด้านใดจริงๆแล้วก็ตามชื่อที่ท่านเจ้าคุณเทพแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระคุณเติ้งเวลาการจนะธรรมเป็นประธานในการพุทธาภิเษกเนี่ย ท่านก็อยากที่จะทำพระเครื่องรุ่นนี้ออกมาให้สมชื่อนั่นก็คือพลิกชีวิตรวยทันใจ รุ่นนี้ชื่อว่าพลิกชีวิตรวยทันใจ นะพระพุทธเจ้ายี่สิบเอ็ดพระองค์มาพุทธาภิเษก ดังนั้นก็เกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ สนใจ อยากจะได้ไว้ในครอบครองนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านเป็นผู้พุทธาภิเษกแต่ว่า ชื่อที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นชื่อเป็นชื่อของวัดสี่แยกเจริญพร นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็มีไว้ในครอบครองก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ